พ่อบ้าน Studio สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงพ่อบ้านโซล่า วันนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้ากล่องนี้กันนะครับ ของมาถึงแล้ว ประมาณ 2 วันแล้วเพิ่งมีโอกาสแกะนะครับ นี่เลยครับ พี่ใหญ่ของเรา ก็จะเป็น PowMr ครับ โมเดล POW HVM 6.2M 48V N นะครับ สี Gray and Black สีเทาสีดำ น้ำหนักนะครับ 8.9 กิโล อันนี้ก็น่าจะรวมกล่องด้วยนะ 10 กิโลครับทั้งหมด ก็ใช้เวลาสั่งนานพอสมควรนะครับ ผมสั่งไปช่วง 6 เดือน 6 นะครับ ทางสั่งทางร้านนะครับ จากจีนเนี่ย มันเป็น pre-order ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ผมสั่งไปตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 6 ทางร้านจัดส่งมาวันที่ 14 มาถึงไทยวันที่ 19 นะครับ ตัวนี้ราคาดีมากครับนะต่ำหมื่นมาแกะกล่องวันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวเบื้องต้นกันนะครับ จะยังไม่ได้ทดสอบลงลึกอะไรนะครับแกะเลยดีกว่าตรงนี้มันฉีกมาแล้วนะครับอ๋อเป็นกล่องแบบเป็นกล่องสินค้ามาเลยนะนึกว่าจะมีกล่องหุ้มอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือมานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม
โอ้ก็มีน้ำหนักอยู่นะตัวเครื่อง ไม่มีครับ มีแค่นี้เลยขออนุญาตยกกล่องออกนะครับ
ครับผมต่อไปเราก็จะมาดู name plate หรือว่าสเปคข้างเครื่องกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล POW HVM 6.2M 48V N นะครับสีเทาดำช่วงทำงานที่อุณหภูมิ -10 จนถึง 50 องศานะครับ ต่อไปก็มาดูในส่วนของ PV input กันบ้างนะครับ Nominal Operating Voltage ตัวนี้อยู่ที่ 240 VDC โวลต์สูงสุดจากแผง PV เนี่ยรับได้ที่ 500 โวลต์นะครับ ห้ามเกินนี้นะ เกินนี้เครื่องพังนะครับ ต่อไปก็จะเป็น PV Input Voltage Range ก็คือทำงานได้ที่ 90 จนถึง 500 โวลต์นะครับ IMAX PV 22 แอมป์ตัวนี้ก็คือว่าสามารถดึงกระแสจากแผงมาใช้ได้สูงสุดที่ 22 แอมป์นะครับ Full Load MPPT Range 240 จนถึง 450 VDC MPPT เนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตั้งแต่ไฟ 240 V จนถึง 450 VDC นะครับ Maximum PV Input Power 6,500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าดึงพลังงานมาใช้จากแผงได้สูงสุดที่ 6,500 วัตต์ เราต่อมากกว่านี้ มันก็ดึงมาใช้ได้แค่นี้ครับ เต็มที่ไม่เกินนี้นะครับ Maximum Solar Charging Current 120A ก็คือว่าชาร์จได้นะครับ สูงสุดไม่เกิน 120 แอมป์ Grid AC Output อันนี้ก็เป็นค่าทั่วไปนะครับ ไฟออก 220 230 240 อันนี้เราเซตได้ ตัวอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ To Load Output Power อ๋อ ตรงนี้ก็คือว่ามีช่อง AC out 2 ช่องนะครับ Full Load 6,200 วัตต์ อันนี้คือสูงสุดเลย แต่เราไม่ควรใช้ถึงนะครับในส่วนตัวผมเองผมจะใช้สักประมาณ 60%ของกำลังเครื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็น switching เราควรใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของที่มันผลิตได้ของที่มันรับไหวนะครับ เราควรใช้แค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ก็ผมตั้งใจว่าจะใช้ประมาณ 50-60%ก็อยู่ราวๆประมาณสูงสุดไม่เกิน 4,000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง limit ไว้ใน Chino Timer นะครับMaximum Main Load อ๋อ อันนี้คือช่องจ่ายไฟหลัก ก็อย่างที่บอกครับ สูงสุดไม่เกิน 6,200 วัตต์ แต่เราไม่ควรใช้เกิน 60%นะ Maximum Second Load อ๋อ อันนี้มันจะมีช่องจ่ายไฟที่ 2 นะครับ จะมีช่องจ่ายไฟ 2 คือช่องสำรองครับ จ่ายไฟได้ 2,066 วัตต์ Main Load Cut Off Voltage 52 VDC Main Load Return Voltage 54 VDC เดี๋ยวอันนี้ต้องไปดูคู่มือนะครับ AC Input รับไฟมา 230 โวลต์ Maximum Input Current ก็คือสูงสุดที่ 40 แอมป์นะครับ Normal Operating Frequency อ๋อ อันนี้ก็คือความถี่ไฟบ้านเราก็อยู่ 50-60 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ใช้ได้ Surge Power 12,400 VA อันนี้น่าจะเป็นไฟกระชากนะครับ น่าจะมี Protect ไฟกระชากมาอยู่ที่ค่านี้ครับ 12,400 VA Maximum AC Charging Current อ๋อ ตัวนี้ก็สามารถใช้ไฟ AC เนี่ยชาร์จแบตได้ด้วยนะครับ สูงสุดที่ 100 แอมป์ แบตเตอรี่เป็นแบบ 48 โวลต์ Maximum Battery Current 125 แอมป์จริงๆ ตัวนี้เราต่อมากกว่านี้ได้นะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไร โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปขยับมาดูตรงนี้หน่อย นี่นะครับ อันนี้เช็คก่อนนะ ตัวนี้เราปิดอยู่นะ เขาก็มีเขียนเตือนมาด้วยนะครับ Do not connect the battery after the utility turn it on ก็ประมาณว่า ห้ามต่อแบตเตอรี่หลังจากที่เปิดเครื่อง หรือว่าเครื่องทำงานแล้ว ห้ามเปิดปิดนะครับ ห้ามเปิดปิดเบรกเกอร์ ห้ามต่อแบตเตอรี่เข้ามานะครับ หลังจากที่เครื่องทำงานอยู่ ส่วนข้างบนก็จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะครับ แผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับมีสองข้างเลย อีกข้างหนึ่งก็มีนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างเครื่องกัน ครับ เรามาดูด้านล่างเครื่องกันบ้างนะ ช่องนี้ก็เป็น AC in main ตัวนี้ main ที่จ่ายไฟออกได้เต็มกำลัง 6,200 วัตต์ ก็คือ 6.2 กิโลวัตต์นั่นแหละนะครับช่อง AC out นะ อันนี้ที่จ่ายไฟได้ประมาณ 2,060 กว่าวัตต์เนี่ยตัวนี้ครับ ช่องสำรองนะ อ๋อ ตัวนี้มีต่อเป็นพอร์ตสำหรับสื่อสารกับแบตเตอรี่ใช่ไหมน่าจะเป็นพอร์ตสื่อสารกับแบตเตอรี่ที่เป็นระบบ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นสำเร็จรูปมาจากโรงงานนะครับ ที่มีระบบมีอะไรมาเป็นกล่องสำเร็จรูปอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi นะครับรองรับแต่ว่าต้องเป็นอุปกรณ์ของเขานะ ผมไม่ได้สั่งมานะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันทำงานอะไรได้บ้าง มันมีหน้าจอมีอะไรยังไง เดี๋ยวต้องหาข้อมูลก่อน ถ้ามันน่าสนใจก็อาจจะสั่งซื้อมาตัวละ1,000กว่าบาทนะครับอันนี้ตัวต่อสายดิน ตัวต่อแบตเตอรี่ อันนี้พัดลมมี 2 ตัวนะครับ รูพัดลม ต้อง modify นะ ต้องหาอะไรมาปิดนะครับไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ทำงาน 2 ตัวพร้อมกันนะครับมันจะทำงานหลักๆอยู่ตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็ติดทำงานตามรอบนะ เดี๋ยวต้องมาหา modify ปิดนะครับ การจิ้งจกเข้าตัวนี้ช่องโอ้แผง PV มันรูช่องมันรูเข้ามันเล็กจังเลยนะครับค่อนข้างเล็กนะ High volt ด้วยโอเคครับ เบื้องต้นเครื่องก็ไม่มีอะไรครับประมาณนี้ <coughs> อ่ะด้านหลังครับ มันมีจุดยึดจุดห้อยมาแค่นี้เอง อันนี้ผมกลับหัวอยู่นะ มีมาแค่นี้ โอเคครับ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะเปิดฝาช่องนี้เพื่อทดสอบนะ ต่อไฟเข้านะครับ เพื่อจะเซตค่าเครื่อง แล้วก็เปิดเครื่องทดลอง เปิดเครื่องดูนะครับ ผมจะเอาไฟ AC เข้านะ ผมจะไม่ต่อแผง จะไม่ต่อแบตนะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีแบตนะ ต้องใช้แบต 48 โวลต์
ถอดน็อตก่อนครับมันจะมีน็อตฝาครอบอยู่ทั้งหมด4ตัว
ไม่เก็บงานด้วย <laughs> ครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับมุมกล้องซูมให้ดูใกล้ๆกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำการ ต่อสายไฟ AC นะครับ เข้าไปใน AC in กับทดลองไฟจากช่อง AC out ออกมานะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ละ อันนี้ AC out นะ ผมจะให้ดำเป็นลายนะครับ คาดดำเป็นลายนะ อันนี้เป็น AC นะ AC in นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเทสให้ดูก่อนนะ ว่ามันคือลายนะครับดำคือลายนะ ผมจะปรับมาโหมดนี้นะครับ ดำนะครับดำลายนะ ผมปล่อยไฟมาแล้วนะครับ ท่านดูนะ มีไฟนะครับ เส้นนี้นะฮะ ไม่มีไฟนะครับ อันนี้มีไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ปิดไฟก่อนนะครับถอดปลั๊กออกก่อน นะครับทีนี้ผมก็จะมาต่อสายก่อนนะครับ เอาสายเข้าเลย ตัวนี้จะเป็นลายนะครับช่องแรกจะเป็นลายนี้เป็นนิวตันกลับข้างนิดนึง ต่อให้ถูกนะครับ ทีนี้ เราเช็คสวิตช์ข้างเครื่องเพื่อความปลอดภัยอีกทีนะครับตอนนี้สวิตช์ยังปิดอยู่นะยังไม่ได้เปิดนะ โอเคครับสวิตช์ยังปิดอยู่ไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยไฟแล้วนะครับเปิดสวิตช์ไฟนะ หน้าจอจะต้องติดนะครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์เครื่องนะแต่ถ้าเราปล่อยไฟ AC เข้าแล้วมันจะต้องติดนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาเซตค่าของเครื่องกันนะครับ ก่อนที่จะทำการเปิดเครื่องนะ ผมวัดไฟ AC ขาเข้านะครับถูกต้องนะครับ อันนี้ช่อง neutral ช่อง neutral ต้องไม่มีไฟนะ ช่อง AC out มีไฟ ทั้ง line ทั้ง neutral เลยนะครับ ไฟมา 2 เส้น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตรงนี้เราแก้ไขได้ พอตรงนี้เขากำหนดมาเป็นลายถูกไหม ตรงนี้เป็น neutral ก็โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเครื่องกันก่อนที่จะทำการเปิดเครื่องนะ อันนี้แค่จ่ายไฟ AC เข้ามาก่อนเฉยๆนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะทำการตั้งค่าเครื่องก่อนที่จะเปิดสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ กด Enter ค้างไว้ ในเมนูที่ 1 นะครับ เขาจะเซตมาอย่างตัวนี้เขาเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็น SUB กด Enter ก่อนS ก็คือ Solar Cell U ก็คือ Utility หรือว่าการไฟฟ้า B คือแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งผมจะใช้โหมดนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อน มีโหมดอะไรอีก SBU Solar Cell แบตเตอรี่การไฟฟ้านะครับ อันนี้ถ้าใครมีแบตก็ใช้โหมดนี้นะครับ แต่ผมไม่มีแบตนะ ผมก็จะใช้เป็น SUB อันนี้ SBU Solar Cell แบตเตอรี่การไฟฟ้า อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูคู่มือ มีอะไรอีก USB การไฟฟ้า Solar Cell อ๋อ ใช้ Solar Cell เป็น backup แล้วใช้แบตไว้ที่หลังเลย แล้วก็ SUB Solar Cell Utility แล้วก็แบตผมจะใช้โหมดนี้ครับ ผมจะใช้ SUB นะครับ เพราะว่าช่วงแรกผมจะใช้แต่แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ผสมกับไฟของการไฟฟ้าไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวมีงบประมาณเราค่อย เอาแบตมาใส่นะครับ โซลาร์เซลล์ การไฟฟ้าแบตเตอรี่ โอเค Enter ไป ต่อไปครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ดูคู่มือนะ แต่หาข้อมูลมาแล้วครับว่าหากจะใช้ โซลาร์เซลล์ผสมกับการไฟฟ้าเป็นหลักเนี่ย ตั้งค่าแค่ 3 เมนูพออย่างตัวนี้ครับ เมนูที่ 16 ให้เปลี่ยนเป็น OSO นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ไปก่อน ต่อไป กระโดดไปเมนูที่ 37 ครับ 37 เป็น off อยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่เป็น off ก็คือ มันจะเป็นไฮบริดไฮบริดก็คือว่าเป็นระบบ on grid ซึ่งมันจะจ่ายไฟย้อนเข้าไปที่การไฟฟ้านะครับซึ่งตอนนี้เราทำไม่ได้เพราะเครื่องรุ่นนี้ยังไม่รองรับแล้วก็ ผิดกฎหมายด้วยนะครับเราต้องไปขออนุญาตการไฟฟ้าก่อนแต่เครื่องรุ่นนี้มันไม่รองรับนะครับยังไงเราก็ต้องปิดอยู่แล้วนะ ก็เป็น hybrid off grid ไปนะครับ Enter จริงๆมีแค่นี้ครับ ก็ตอนนี้ก็พร้อมใช้พร้อมเปิดเครื่องได้แล้ว อันนี้สังเกตดูมันเหมือนโรงงานเขา test มานะ มีไฟจากแบตเตอรี่หลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้ไม่เป็นไร BP ก็คือมันไม่มีแบตเตอรี่นะครับมันก็เลยกระพริบเตือน อันนี้คือไฟจาก การไฟฟ้าที่เข้ามารอแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ตรวจเช็คอีกรอบนึงครับเพื่อความมั่นใจ เมนูที่1 SolarCell การไฟฟ้าแบตเตอรี่ถูกต้อง กระโดดไปเมนูที่16 16 เป็น OSO ถูกต้อง ต่อไป37เป็น off ถูกต้องครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็พร้อมจะเปิดเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์และเครื่องเลยนะครับ มาลุ้นกัน ตอนเปิดเครื่องนะครับพัดลมทำงาน2ตัวเลยนะครับ อันนี้ลมออก อันนี้ก็ลมออกนะครับทั้งคู่เลย ดูดลมออกแต่เหมือนตัวนี้จะเบากว่านะครับ ตัวนี้จะแรงกว่า มีลมนะครับทั้ง2ตัว มาแล้วครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยครับขึ้นมาละ ก็เป็นรูป จางหน่อยนะ เป็นเสาการไฟฟ้านะครับวิ่งผ่านเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์แล้วก็บายพาสมาเข้าบ้านได้เลยตอนนี้เราก็สามารถ ใช้ช่องโหลดได้แล้วนะครับซึ่ง ผมได้ทำการ ต่อปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเดี๋ยวผมจะลอง test เอาพัดลมมาเสียบนะ ตรงนี้ก็มีไฟสีฟ้าด้วย นี่ครับ เสียบพัดลมละ ผมเปิดแล้วนะ พัดลมทำงานครับ แต่ว่าที่หน้าจอยังไม่มีอะไรขึ้นวิ่งมาเลยนะ เอาเป็นว่าตอนนี้มันก็ใช้งานได้อยู่ครับผมยังไม่ได้ต่อแผงนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันครับ ครับในช่วงท้ายนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะ ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ราคาประหยัดนะครับ ถูกที่สุดแล้วในรุ่น 6.2 กิโลวัตต์นะครับเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ก็มันคืออินเวอร์เตอร์ราคาประหยัด คุณภาพก็ต้องตามราคานะครับ ผมได้มาในราคาช่วงโปรโมชั่นนะครับ 6 เดือน 6 เนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วเหลืออยู่ที่ 8,800 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น SolarCell ทุนน้อยครับ ก็เลยต้องมาเล่นตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวศึกษาหาข้อมูลกันไป แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง ทำระบบป้องกันทำอะไรไว้ให้ดีๆ ผมก็ตั้งใจจะใช้ตามที่แจ้งเลยครับ ผมจะใช้แผงโซล่าเซลล์อย่างเดียว ผสมกับการไฟฟ้านะครับ เน้นประหยัดไฟช่วงกลางวันไปก่อน โดยที่ผมตั้งใจจะใช้แผงเนี่ย 550 วัตต์อยู่ที่ 8-9 แผงนะครับมันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็ มันก็จะช่วยถนอมวงจร IGBT ด้วยนะครับ ใช้ไฟให้มันเต็มที่ของมันนะครับ แต่ไม่เอาถึง 500 โวลต์ เอาแค่ประมาณ 450 ซึ่งเราคิดเป็นกลมๆ ค่า VOC ของแผงเนี่ยที่ 50 โวลต์เนี่ย ก็ตีออกมาประมาณ 9 แผงนะครับ แต่ว่าโวลต์ที่ใช้งานจริงๆ มันก็จะไม่ถึงอยู่แล้วแหละ แต่เอาให้มันอยู่ใน rate ประมาณนี้ครับ โดยที่ผมคาดว่าไม่ 8 ก็ 9 แผงนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเริ่มใช้งานที่ 6 แผงก่อนนะครับ เดี๋ยวโปรรอบถัดไปผมก็ทยอยซื้อรอบละ 2 แผงบ้าง 3 แผงบ้างนะครับ เอาผสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มันเป็นอินเวอร์เตอร์ราคาประหยัดนะ บอกก่อนนะครับ คุณภาพตามราคา 6.2 กิโลวัตต์ใน rate ที่ ราคาปกติมันจะอยู่หมื่นนิดๆหมื่นต้นๆเองนะครับ มันก็ถูกสุดในบรรดาอินเวอร์เตอร์ในท้องตลาดตอนนี้ละ นะครับ เดี๋ยวเราทำเรื่องระบบ protect แล้วก็ ถ้าเราใช้งานถูกวิธีอะครับนะผมว่ามันก็ ทนแหละใช้ได้ในระดับหนึ่งแหละนะครับ ดูจากหลายๆท่านแล้วบางคนเขาก็ใช้ได้ยาวๆเลย เพราะเขาใช้ถูกวิธี ไอ้แผงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอย่าไปใช้นะ2แผง3แผง4แผงเนี่ยแล้วเอามาใช้เนี่ยอย่าใช้นะครับ ผมลองดูคลิปลองศึกษาหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยเขาแนะนำเลยอย่างน้อยก็ต้องมี8แผงนะครับเอาเต็มประสิทธิภาพเลย8แผง9แผงเนี่ยเต็มที่แล้วอย่าไปยัด10แผงครับ10แผง มันมีโอกาสเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่ามันเต็มเกินไปนะเราไม่ต้องไปเอาอะไรขนาดนั้นถ้าอยากจะได้ถึง10แผงผมว่า อยากได้กำลังวัตต์ อยากได้ประสิทธิภาพการผลิตไฟให้มากกว่านี้ ผมแนะนำให้ยัดแผง 730 วัตต์ไปเลยนะครับ 730 วัตต์เนี่ยหักประสิทธิภาพนู่นนี่นั่น ยังไงมันก็ดึงมาใช้ได้เต็มที่แค่ 6,500 อยู่แล้วนะ เอาสัก 9 แผงเนี่ยครับกำลังสวยผมว่านะ 9 แผงเนี่ยน่าจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ save ในส่วนของวงจร IGBT ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มแรงดันลดแรงดัน ซึ่งมันจะทำให้ตัว IGBT ทำงานหนักนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไฟถึง 9 แผงเนี่ย โวลต์มันเกือบเกือบแตะ 400 มันก็จะทำงานน้อยนะครับไอตัวนี้มันก็จะ save ตัวเครื่องไป โอเคครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวมีรีวิวของตัวนี้ออกมาเพิ่มอีกนะครับ ก็ตอนนี้เป็นแค่พรีวิวแกะกล่องก่อน ว่าเครื่องมันใช้งานได้นะอะไรได้นะครับ สำหรับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านสตูดิโอของเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ